กิจกรรมปู่กระบี่ซิปแพคหล่อเท่โดนใจ เข้าสู่เซิร์ฟไต้หวันเป็นที่เรียบร้อย จะมีอะไรให้เล่นบ้าง จะมีของรางวัลเด็ดๆอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับ กิจกรรมปู่กระบี่เนี่ยไอ้ปู่กระบี่กิจกรรมปู่พิษเนี่ยจารย์ไม่ได้ทำในเซิร์ฟจีนออกมาให้นะครับ เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ติดธุระหลายอย่างนะครับ ก็เลยอัด ทางด้านของกิจกรรมนี้ไม่ทันหลายๆคนก็มาถามกันนะโดยกิจกรรมนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าเป็น skin ปู่พิษที่โคตรเท่ครับ เห็นซิปแพคนั่นไหม หล่อเหลาขนาดปอไซซียังส่งสายตาวิบวับให้เลยนะครับ กิจกรรมจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 เฟสเหมือนเดิมนะครับเฟสแรกจะเป็นเฟสการเล่นเนื้อเรื่องนะครับ โดยจะเปิดวันละครั้งและเปิดไปเรื่อยๆครับ เปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีมที่จะตีมาผ่านแล้วก็ง่ายๆเนี่ย จะมีอยู่ 2 ทีมที่จานคิดว่ามันน่าจะเจ๋งมากๆ เสียเย่กับถังห้าวครับ อันนี้จานตีตกไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจานลองตี test ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ เซตถังห้าวเนี่ยบอกเลยว่าตีด่านพวกเนี้ยแบบง่ายมากนะครับ ถ้าคู่กับเอ้อหลง เก็บคิวไม่ได้เอ้อหลงก็ช่วยเก็บให้ครับ ชิวๆสบายๆนะครับอันนี้ลองสู้นะ อันนี้เราโอ้เก็บไม่พอเนื่องจากเราไม่ได้ใช้ เป็น บักไส้กรอกนะครับ คือใช้ไส้กรอกแทนมาศูนย์ก็ได้นะ ปกติจานใช้ไส้กรอกนะครับ นี่ครับก็เร่ง turn ครับ ถังห้าวก็ one turn kill โอ้โห เก็บไม่ได้ไม่เป็นไรครับ แม่เอ้อหลงอยู่ครับช่วยได้ ด่านยากสุดก็ไม่ใช่สิ่งที่สุดครับ
你的影子已经背叛了你。
ความจริงด้วยความเร็วเนี่ย เราบัฟให้ เออหลงก็ได้นะเนี่ย คือมันเล่นง่ายครับดาบพวกนี้ถ้ามีถังห้ากับเสียเย่นะมันเป็นอะไรที่ จะจ๊อกเลยอ่ะนี่เร่งเอา damage ด้วยเป็นไงสุดจัดจึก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 ตูมครับ ก็ประมาณนี้ครับเล่นไปเพื่อรับเหรียญรับของรางวัล ตามด่านเลยนะอย่างที่บอกครับทีมแนะนำเสียเย่ถังห้าเท่านั้น ตีด่านพวกนี้ง่ายมากนี่ จบแล้วครับอันนี้ก็ได้รับของรางวัลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็รอให้วันอื่นๆมันเปิดนะแล้วก็เล่นนะครับ ส่วนกิจกรรมในส่วนที่2เนี่ยจะเป็นตีตามด่านนะครับโดยจะเปิดเป็นวันละครั้งเหมือนกันเปิดไปเรื่อยๆจนครบ4วันนะ จะมีไฟนะครับทั้งหมด4ลูกนะ ไฟขาวไฟม่วงไฟแดงแล้วก็ไฟเขียวนะครับ ส่วนกิจกรรมที่3เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่ตีรายวันนะอันนี้พลาดแต่ละวันไม่ได้เลยจะเปิดทั้งหมดน่าจะประมาณ5วัน และหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยทำไมเข้าเล่นไม่ได้ทำไมเข้าเล่นไม่ได้นะครับต้องรอให้กิจกรรมที่2หมดเสียก่อนกิจกรรมที่2หมดเวลาหมดวันปุ๊บกิจกรรมที่3จะเปิดให้เราเข้ามาตีได้เลยทันทีนะครับ เดี๋ยวเรื่องทีมการจัดอะไรเนี้ยเดี๋ยวจารย์ทำแยกออกไปให้แล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เปิดนะครับ ส่วนกิจกรรมที่2นี้นะครับ เราก็ต้องใส่ stack ครับนี่ใส่แต้มพิษนะอันนี้แต้มเราได้แค่นี้เนื่องจาก แต้มหาจากไหนครับแต้มหาจากการตีเนื้อเรื่องครับตีเนื้อเรื่องในเฟสที่1ในเฟสที่1เนี้ยพยายามตีให้ได้เยอะๆนะครับเราจะได้แต้มแล้วเอามาอัพ ความสามารถของปู่พิษมันจะเป็น leader ให้เรานะครับ นี่จะมีความสามารถอยู่ และดูว่าเขาอัพอะไรยังไงกันเนี่ยดูพวก top เซิร์ฟก็ได้นะครับพวก top เซิร์ฟเขาก็จะอ้าวนี่ครับเห็นไหม top เซิร์ฟใช้เป็นงูพ่นพิษนะครับบางคนก็ใช้เป็น แสงแก้วมรกตนะแล้วแต่คนนะครับส่วนทีมที่ใช้ก็แล้วแต่บางคนเลยเนี่ยจะเป็นถังซานอาวุธลับเป็นอ้วนไฟถังห้าว ก็ อยู่ที่แต่ละคนเลยเหมือนกันนะ งั้นเดี๋ยวเรามา เล่นต่อครับอันนี้วันแรกอยู่เลยนะครับอันนี้จานตีไปแล้ว ก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะหมดแล้วและไม่ได้อัดคลิปไว้นะ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนึงนะครับสำหรับเฟสที่3เดี๋ยวทำคลิปแยกนะ อ่ะมาตีกันครับ เรา buff ให้เออหลงครับ แล้วก็ หลงหลงรัดเลย ในเฟสในด่านที่1ของ วันแรกเนี่ยมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ เฮ้ยตอนแรก one turn kill ได้เลยนะแต่ด่านนี้น่าจะยากขึ้นครับ ปู่พิษ อ๋อ buff เกาะ buff damage ลองนกยูงลำแพนติ เฮ้ย ติด stun ด้วยไอ้นกยูงลำแพนก็แรงเหมือนกันนะตอนนี้ที่ใช้อยู่คือนกยูงลำแพนนะครับ ติดธรรมดา ติดธรรมดา
聆听海神的指引。
你逃得掉吗？
นกยูงลำแพน ยิง จึง อ๋อถ้ามีตัวตายลืมไปว่าถ้ามีตัวตายเนี่ยมันจะ รีเลือดตัวที่เหลือนะครับ
如此，雷霆幻至。
ค่อนข้างเบานะอย่างที่บอกครับนกยูงลำแพนเนี่ยเป็นอะไรที่ เบาที่สุดในบรรดาของทั้งหมดแล้วนะ นี่แล้วก็เล่นไปเลยครับ ของเราปกติ อาจจะใช้เวลาบ้าง ไม่มากก็น้อยแต่รู้ลักษณะแล้วน่าจะมาก
不需要技巧。
孔雀翎。
โหทำไมนกยูงลำแพนยิงโดยถังซานมันเบาเบา
七宝
โอ้ถังห้าสตันสองเทิร์นเลยครับ อยู่กันยาวๆ
追魂夺命斩。
มันเบาจริงนะนกยูงลมแพนอะ พายุเข็มดอกสาลี่นี่ยิงกระจายไปแล้ว จริงๆ
剑风暴。
地狱魍魉。
โอ้โหไม่มีเกตอีก หลงยิงแรงกว่าเยอะเลย เดี๋ยวแล้วครับก็จบไป1เฟส ความจริงอ่ะด่านข้างบนต้นๆน่ะ one turn kill ได้เลยนะ หรือว่าจะลองแบบไม่ rush turn ไม่ rush turn แต่ว่าไม่มีเอาซื้อขามา จะใช้เป็นมานาสูนะ
化为灰烬。
เฮ้ยถ้าไม่ rush turn เดี๋ยวขอไม่ ถ้าไม่ rush turn เอา buff ให้ถังห้าวก็ได้ นี่ถังห้าวยังไม่5ดาวแดงนะแหวนแสงปีก็ยังไม่มีนะครับ ก็แรงอยู่นะมันเอามาตีพวกนี้ดีครับ
春燕北归。
你将化为尘埃。
นี่ครับเหลือตัวเดียวแล้ว ให้หลงครับ
转吧，七宝芳华。不需要技巧。
อุ้ยมีถึงครึ่งหลอด พ่น จึ๊ก พ่นอีกหนึ่งจึ๊ก
此方乐土，由我守。
你的影子已经背叛了
พายุเข็บไอ้
你。
นกยูงลมแพนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกระจอกมากเลยนะ อันจริงๆนะครับตามความรู้สึกนะ เอาละครับเหลือวันสุดท้ายนะครับ ให้ถังห้าเหมือนเดิมครับ คือความจริงเนี่ยอาจารย์ไม่อยากให้ไฟมันหายนะแต่ด้วยความสามารถของมานาสูตรเอ้ย เรารัดนี่หว่าเรารัดเทิร์น เนี่ยไม่อยากตีให้ไฟหายครับ
聆听海神的
แต่โดนหายหมดแล้วล่ะ
你逃得掉吗？
灼烧之之爆裂吧！不需要技巧。
ถังห้าว โอ้
破灭。
3ตัวเดิมครับ นกยูงลำแพนคือ <laughs> ที่แม่งยังเบา
七宝，蓄力，
เบาจนเหมือนไม่ได้ตี
把你变成焦炭。
ปล่อยออโต้ไปก็ได้นะครับมันก็ตีของมันไปเรื่อยๆอ่ะ ก็ตีจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับหมดทุกด่านละสำหรับวันแรกนะก็เหลืออีก3วันข้างหน้าที่ต้องตีรวมถึงกิจกรรมเสริมอีก 100% ครับ เราตีเป็น 100% เรียบร้อยเรื่องเวลาเราน่าจะไม่ได้ติด top นะ รู้สึกติด top 28 น่าจะใช้เวลา 146 วิอุ้ยใช้นานนะเนี่ย เรายังไม่ทันอีกเหรอเรื่องเวลา ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นกิจกรรม ก็จะมีตีเสริมเป็นอันนี้ครับหลังจากที่เราตีตัวนั้นเสร็จนะ ตีตรงนี้เสร็จแล้วเราก็กดที่ลูกไฟครับ เราสามารถเข้ามาตีเสริมเอาทางด้านของสัญลักษณ์ได้นะครับมา จันอยากลองให้ถังห้าวใช้เป็น
化为灰烬。七宝真言。
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่านกยูงลำแพนอะไหนดิ
沧浪横流，
地狱魍魉。
化为灰烬吧！烈焰沸腾。
ด่านแรกมันบางอยู่นะ โอ้โห จานว่ามันเบาอ่ะ
雷霆。
อันนี้น่าจะเป็นที่จับเวลา
七宝光华，
ถ้าอย่างนั้นลองไม่ออโต้อ่ะ ขอเล่นมือแล้วกัน รู้สึกว่ามัน
灼烧直至不留。
อ๋อ buff ให้ถังห้าวอีก โอ้ ไม่ต้อง อยากจะลองรัด turn ถังห้าว
七宝光华，
ปกติ buff ให้เออหลงนะ
地情沉水。
อ๋อ
需要技巧。
ถ้าเป็นด่านพวกนี้เราต้องใช้เวลาตีนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวจะค่อยมาเก็บเรื่อยๆ ใช้ตัวนี้ถามว่าผ่านได้ไหมผ่านได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยน adapt ตัวมาใช้อ้วนไฟมาเพิ่มแทนถังซานอาวุธลับก็ได้ ถ้าไม่มีอาวุธลับดีๆมาใช้นะครับ ก็ตีเอาสัญลักษณ์อันเนี้ยนะครับ บวกความแรง 3.5% ใช้เวลาตีก็น่าจะเยอะอยู่นะ ปล่อย auto ตีไปเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมปู่พิษนะเรียกได้ว่าร่างซิปแพคที่รอเราเอาการสุดๆไปเลยนะสำหรับปู่พิษของเราดูสิ ความหล่อที่สุดเฟี้ยวมาเพี้ยวพร้าวนะครับ เราได้เหรียญเอ้ยอันนี้สำเร็จนี่ขอดูนิดนึงอ๋อเราสามารถอัพได้เพิ่มนะครับ ความจริงมันน่าอัพพิษเป็น2ระดับได้นะ ไม่ต้องอัพแยกก็ได้นะครับอัพให้มันแรงขึ้น แล้วก็ไหนๆก็มี5เหรียญ500แล้ว สัก1 wave แล้วกัน ชึก โอ้โห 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 ตัวบ้าง โอ้โห เอาตั๋วมา อย่างนี้ดิ แหวน50,000โอ้โห ไอ้สีม่วงนี่มาเยอะเหลือเกินในช่วงเฟสแรก ได้มา3ตั๋วนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะ นี่เอานี่อีก5นะครับ ก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่ๆแบบนี้ ถ้าใครรักชอบปู่พีชนะก็อย่าลืมมาสุ่มมาอะไรกันนะครับร่างนี้สวยเท่มากๆเลย เอาไปยืนเป็นโมเดลที่แบบโคตรเฟี้ยวเงาะเลยนะครับสำหรับปู่พิษ ถ้าใครชอบการทำคลิปแบบนี้อะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้จานด้วยนะครับ หากข้อมูลไหนตกหล่นผิดพลาดไม่สมบูรณ์ประการใดก็ขออภัยด้วย Good luck have fun นะครับ ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ จะไม่ลืมสำหรับคลิป stage ที่ 3 phase ที่ 3 เดี๋ยวทำแยกให้นะครับ บ๊ายบาย